เอานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับเอ่อ KINGSMAX TV กับ ARK Survival Evolved กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาคนเดียวครับ เพราะว่าคุณต้าไม่สบายนะครับ โอเค นี่ นี่เป็นไง ล้ำไหมล่ะในแป๊บเดียวได้มาโคตรเยอะเลยในแต่งตัวหล่อไหมอ่ะเดี๋ยวพาชมบ้านก่อนแล้วกัน ชมบ้านปึ๊บ นี่ นี่ครับ ระบบไฟครับ ระบบไฟในบ้านเปิดปิดนั่นไฟติดปิดไปนี่ครับ ก็มีเครื่องเย็บนี่แหละครับนี่เอาเล็ดเอาเล็ดลงมานี่บ้านครับชั้นนี้อันนี้เป็นชั้นเก็บของครับ จริงๆก็จะทำเป็นห้องนอนครับ ลืมใส่เตียง นี่ ห้องนี้ครับเป็นห้องอุณหภูมินะครับ ไว้สำหรับฟักไข่ในไดโนเสาร์โอ้โหแสงมันจ้าเข้าตาจริงๆโอ้ติดหัวติดหัวอ่าส่วนข้างบนนี่ข้างบนลานปล่อยนก นี่ตัวนี้ล้ำใช่ไหมล่ะ อือหือสุดยอด โอเคครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมีหัวข้อในการจับสัตว์ตัวใหม่นั่นก็คืออะไรนะชื่ออะไรคอมคอมอะไรวะคอมอะไรสักอย่างคอมมี่คอมเบียอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ากับเอ่อเอ่ออะไรไกอาโนโนซอรัสอ่ะเออนั่นแหละไกอาโนโนซอรัสตัวใหญ่เบ้งๆนะตัวที่มีไดโนเสาร์ที่มีความโกรธเกรี้ยวในตัวนะครับโอเค จะไปตามล่าตามล่าอือหือขึ้นทีนี้ขับไม่ได้เลย ตัวใหญ่หน่อยตามล่าอือหือใช้ได้หน่อยตัวนี้โอเคบินไปเลยเอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเราเห็นอัลฟาสองตัวเลยอัลฟานั่นน่ะอัลฟาแรปเตอร์ตัวหนึ่งอัลฟาคาโนตัวหนึ่งเล่นแม่งดีกว่า เล่นแม่งเล่นแม่งเล่นแม่งมึงเข้ามาเด็กมึงเข้ามาอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย เอานะครับ <coughs> ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แผนการล้างแค้นของเรามาแล้วนะครับ เมื่อกี้แม่งฆ่าตายหาเลย มึงตายรอบนี้มึงตายไม่รอด มึงไม่รอด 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 เอาไปแดกไอ้สัตว์เอ้ย เอาเหี้ยไม่โดนอีก เอาไม่เอาไม่เอาไม่ มึงไม่รอด เอาเหี้ยไปนู่นแล้วแป๊บนึง หนึ่ง แป๊บนึง ปัง โอ้โห ไปไหนวะนะ ต้องยิงเรียกร้องทีหนึ่ง ยิงเรียกร้องไปทีหนึ่ง โดนปะวะ โอ้ยอัลฟาแรปเตอร์ด้วย พอแล้วพอแล้ว มันไม่ใกล้พอว่ะ นี่ไง อ๋ออ๋อแมงป่องเกือบไม่ได้เอาปืนมาอีกกู อุ้ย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 
Cannoni che le porre tutti i tuoni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quei pennacchini, non più avrai quel cappello, non più
ช่างแม่ง
quella chioma, non più avrai quell'aria brillante. Non più avrai farfallone amoroso, notte
นี่ครับ จุดใกล้มาก มึงตาย
Narcisetto adoncino d'amor, delle belle turbando al riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Cherubino alla vittoria, alla gloria militar, Cherubino alla vittoria,
เอา นี่สี่นัดนี่กูไม่โดนสักนัดเลยใช่ไหม
militar, alla gloria militar.
มาดิ
Alla gloria militar.
ยิงเรียกร้องก่อนทีนึง
Non più avrai farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.
มันไม่เห็นเหรอวะเนี่ยมันนึงมันต้องจัดมันไม่ไหวแล้วไอเนี่ย เรียกร้องมาเอากระตุกแป๊บนึงโอเค มาแล้ว
Non più avrai questi bei panacchini,
กูตายกับมึงนี่แหละมาดิ
leggero e galante,
เออ
quell'aria brillante, quel vermiglio
มาดิไอสัตว์เอ้ยแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย เอาครับตอนนี้ ก็กว่าจะพามันลากมาได้เนี่ยผมไปลากมาจากตรงนู้นเลยเนี่ย นี่เจอสักที เอามาใกล้บ้านหน่อยขี้เกียจพามันกลับไกล เอ๊ะเราจะจับมันเลยมันกัดเสื้อผมแตกหมดแล้ว มา มา หลับไหม กี่นัดว่าหลับอะ เข้ามันบอกว่าเนี่ย อืมยิงเข้าไป อืม จะลองต้องลอง ติดบั๊กเหรอวะ แป๊บนึง ต้องวิ่งลงไปดู โอ้ยไกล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  อืม มามา มาจิ้งจกยักษ์จิ้งจกยักษ์ อืม มาดิ มา เออนี่แม่งกระสุนจริงนี่หว่าไอชิบหายกูลืมเปลี่ยน เอาเว้ย เอาเว้ย มาดิ ชิบหาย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  ตัวแม่งเริ่มลอยตัวแม่งเริ่มลอยแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยถ้ามันพุ่งออกมาได้กูไม่มีที่หนีเลยเนี่ย เฮ้ยพื้นสั่นพื้นจะสั่น พื้นจะสั่น อย่าสั่นสิ นอนไป นอน เอานะครับตอนนี้ก็ มันหลับแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถหวบเลยใส่นาโคติกแป๊บ ติกนาโคติก โอ้ยรถโคตรหวบอ่ะ โอ้ยรถโคตรหวบ โอเคครับเราจะกลับมาดูอีกทีตอนมันเสร็จแล้วดีกว่าโอเค โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ปึ้ง อือหือ Giganotosaurus แมเจโด ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ไม่ตั้งชื่อขี้เกียจขี้เกียจครับผมโอ้โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ ผมใช้เนี่ยเก็บมาตลอด ใช้หมดเลยอ่ะ จริงๆเนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ย โอ้นี่เนื้อน่อง เทียบ ให้ทีเล็ก นี่ก็ปั๊มบ้างบางอันนะเพราะถ้าไม่ปั๊มจริงๆก็ ลำบากอยู่ ก็ต้อง เดี๋ยวเออว่ะ ไอ้เหี้ย พากลับบ้านก่อน อืม โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้อย่างล้ำ อือหือ จะเข้าบ้านได้แบบวะเนี่ย อืมไปเลย ลงมา ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุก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 โอ้ย โอ้โหกระตุกอือหือโอเทนเลย โอเค เจ็ดสิบเจ็ดอัน โอ้มันใหญ่เกิน โอเค โอเคครับ คลิปนี้ยังไม่จบแน่นอนนะ เพราะเราเพิ่งจับได้แค่หนึ่งเป้าหมายเองนะ เป้าหมายนี้จริงๆมันก็มา อ่า เลยมาสอง สองอัพ สองเวอร์ชันแล้วใช่ไหม อ่า เรายังเพิ่งมาจับ เขาเรียกว่าอะไร ตัว ตัว นั่นแหละ ตัวที่ ตัวเฮ่แล้วกัน อ่า นั่นแหละครับ ต่อไปครับ เราจะไปจับอีกตัวนึงครับ คอมปี้ คอมปี้ป่ะ คอมปี้ เออ นั่นแหละ ไปจับตัวนั้นกันนะครับ ขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เอานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะที่มีคอมพีนะครับ คอมพีหรือคอมพี คอมปี้ อะไรอย่างเนี่ยครับ นั่นแหละครับ ตัวเล็กครับ เป็นมาใหม่อัปเดตตอน อ่า แพทล่าสุดนี่เองนะครับ มันเกาะนี้ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านผมมากนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ บ้านผมจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยแผนที่ก็เกาะนี้ก็คือเกาะตรงนี้ครับ มุมซ้ายล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มตามหากัน เขาบอกมันจะตัวเล็ก ตัวเล็กไม่รู้ว่าใช้อันนี้มันจะน็อกหรือเปล่านะ ว่าน่าจะตายอ่ะ เพราะเลือดมันน้อยนะตัวเนี้ย เฮ้ย คราโน ติดบั๊กด้วย คาโน ติดบั๊กด้วย คาโน คาโน ยิงแม่งให้หลับ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอา อุ้ย แมงป่อง แมงป่อง อืม เดี๋ยวค่อยมาเอาเหมือนกัน โอเคครับ ว่า เจ้าจิ๋วตัวน้อย เจ้าจ้อยตัวนิ้ว เดี๋ยวเราต้องมีเนี่ยเป็นไม้ ไม้ตีหัวพ่อนะครับ พกติดตัวไว้ด้วยดีกว่า เผื่อได้ใช้ ไม้อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ใช้อะไรบ้างวะ ใช้ไฟเบอร์สิบห้า เก็บ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อือหือ ไม่เกรงใจกูเลย อืมอืมสั่นสั่น โอ้ดันแมว จอบเอาขวานมาด้วยเลยเนี่ยขุด ตัดยากมาก ได้แล้ว อีกสองอันนะ อีกอันเดียวครับผม จะครบละ โอ้แผ่นดินแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว โอเค เอาไว้ตีให้ไดโนเสาร์มันน็อกนะนี่ drop ไปเลย มีอะไรเห็ด drop ไป เดี๋ยวก่อนอื่นเราใช้นี่ก่อน ลองใช้ดู อยู่ไหน ผมไม่เคยใช้ไม้นี่เลยนะ โอเคมันตีให้หลับได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้ตัวเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่ตัวเนี้ย แรปเตอร์ เดี๋ยว ลิงลิงเสียงลิงครับ เดี๋ยวอยู่ไหน ไหนเอ่ย โอ้ยโอ้ยกอริลล่ากอริลล่า เดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เดี๋ยวแล้วไม่เดี๋ยวแล้ว อือหือใช้ยาสลบยิง เดี๋ยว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  โคตรเกลียดเลยแมลงเนี่ย โอ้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  แอดมิน จุ่มน้ำ ต้องอ้อมนะครับต้องอ้อม อึ๊บ เดี๋ยว มันตัวเล็กมากครับ เอานะครับก็ต้องย้ายสถานที่กันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากจุดที่แล้วมันไม่ซัมมอนนะครับก็เลยต้องมา จุดนี้แทนนะครับจุดนี้ตรงไหนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไม่รู้จะซัมมอนหรือเปล่าเดี๋ยวลองหาดู ละกัน เดินไปแล้วก็เดินมาเดินไปแล้วก็เดินมา อึบโดดข้าม ไหนวะ เดี๋ยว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  โอ้โอ้แพะแพะ ไดโนเสาร์แพะ อยู่ไหนวะ เป็นไดโนเสาร์ที่แบบซัมมอนยากมากเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ อืม ต้องลองเดินอ้อมดูครับเผื่อจะมี เอานะครับ ก็ต้องย้ายสถานที่อีกแล้วนะครับ เนื่องจากที่เมื่อกี้ก็ไม่ summon เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ย้ายมาที่สุดท้ายแล้ว ถ้าที่นี้ไม่ summon นี่ก็แสดงว่าคลิปนี้เนี่ย fail มากๆเลย ตอนนี้เมื่อกี้ตายครับ แล้วก็กลับบ้านไปเอามาแค่นี้ แล้วนกก็หายไปไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้ต้องมีดิ บริเวณนะครับ บริเวณมันจะมีอยู่สามที่ครับ ก็คือที่แรกก็คือเกาะ แล้วก็ที่ที่สองที่ผมไปเมื่อกี้กับที่นี้ที่สุดท้ายครับ รอบภูเขาแถวนี้ครับ ลองหาดูแล้วกัน หนาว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  ฝึกหน่อยนะครับ อืม ป่านี้รกมาก เอานะครับ สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ กลับมาทำไม กลับมาหานะ เพราะหมดหนทางแล้ว เราหาแทบจะไม่เจอแล้วเนี่ย ขอให้ตรงนี้มันเจอเฮ้อะ อยู่ไหน มีแต่โดโด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ ถือไว้ โอ้โห แป๊บหนึ่ง วิ่งก่อน วิ่ง สับ สับ อือหือ เดี๋ยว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  อยู่ไหนวะ มัน ผมจำได้ผมเคยเจอแถวเนี้ย ไอ้แม่ง แม่งหายหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดติด ต่อยต่อย โอเค เอาคือต้นหลัง ต่อยต่อยตัว เอานะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ในการล่าอะไรนะ Compy ก็ถือว่าเฟลแล้วกัน ยังไม่เจอเลยครับ ใครเจอก็บอกบอกกันด้วยนะครับ ว่าเจอแถวไหนครับ เท่าที่ผมรู้ก็เจอแถวสามที่ที่ผมบอกเจอมากที่สุดครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ